ดูด่วนเปิดโผ 11 ตัวจริงทีมชาติไทยดวลฟิลิปปินส์เกมรุกชุดนี้โคตรน่าดู อิชิอิเน้นหนักจังหวะจบต้องคม พร้อมกับซ้อมจุดโทษเผื่อไว้ คิงคัพสนุกแน่ เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยกัน แต่ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ แนะนำนี่เลย เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้จัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติไทยชุดใหญ่กันเลยนะครับ ในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ จะมีโปรแกรมลงเล่นศึกฟุตบอลคิงคัพ 11 ตุลาคม 2 ทุ่ม เจอกับฟิลิปปินส์ ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับคุณผู้ชม นอกจากไทยเจอฟิลิปปินส์อีกคู่ที่น่าดูคือซีเรียกับทาจินะครับสองคู่เนี่ยแข่งขันกันที่สนามตินจังหวัดสงขลา ซึ่งภาวนาฝนจะตกนะครับ ผมอยากเห็นเกมฟุตบอลที่มีคุณภาพ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกัน ส่วนการฝึกซ้อมในช่วงนี้เนี่ยอิชิอิเน้นหนักเลยนะครับคุณผู้ชม คือจังหวะจบสกอร์ คือฟุตบอลไทยไม่ว่าจะยุคไหนในช่วงหลังเนี่ยปัญหานะครับที่ทำให้บอลไทยเราไปไม่สุด คือจังหวะจบสกอร์ เรามักจะยิงทิ้งยิงกว้างซะเยอะ ในแต่ละเกมเนี่ยเราสร้างโอกาสได้ดีมาก แต่เรามักจะจบไม่ได้ นี่คือปัญหาใหญ่ อิชิอิเนี่ยเท่าที่ผมได้รับรายงานมา ซ้อมยิงประตูเยอะมากครับคุณผู้ชม คือการเข้าทำแล้วก็จบ ซึ่งอิชิเน้นย้ำตั้งแต่ว่า พวกคุณต้องจบสกอร์ให้คม เพราะฟุตบอลมันวัดกันที่ประตู อันนี้น่าสนใจนะ เพราะว่าเขาซ้อมยิงประตูคือหนักมากจริงๆนะครับ อิชิพยายามแก้ไขปัญหาจุดนี้ให้ได้ นอกจากซ้อมยิงประตูแล้วเนี่ยอิชิยังได้มีการซ้อมจุดโทษเผื่อเอาไว้ด้วยครับคุณผู้ชม เพราะอย่างที่บอกฟุตบอลคิงคัพมันต้องหาผู้ชนะ เพื่อจะเข้าชิงชนะเลิศใช่ไหมล่ะ ก็ต้องซ้อมจุดโทษเผื่อไว้เผื่อมันมีเหตุการณ์ต้องยื้อจนถึงจุดโทษใช่ไหม นี่คือ2อย่างที่ฟุตบอลไทยมีปัญหา การยิงจุดโทษ กับยิงประตูให้เข้า อิชิเน้น แก้จุดนี้เยอะมากนะครับ ก็หวังว่าจะดีขึ้นนะ เพราะอิชิเนี่ยเป็นโค้ชที่สังเกตอย่างหนึ่งพอเขารู้ปัญหาเนี่ยเขาแก้เลย อย่างช่วงที่เข้ามาแรกๆเนี่ย เรามีปัญหาเรื่องของจิตวิทยา แบบเราจะเป็นตัวเล็กมากเวลาเจอทีมใหญ่แต่อิชิพยายามปลุกใจเห็นได้ชัดว่านักเตะไทยช่วงหลังเนี่ยมีคำพูดบทสัมภาษณ์ที่ปลุกใจได้ดีมากขึ้น ก็รอดูนะครับ ถือว่าการฝึกซ้อมเข้มข้นมากๆในช่วงที่ผ่านมา ไปพูดถึงการคาดการณ์ 11 ผู้เล่นตัวจริง ที่จะใช้นัดเจอฟิลิปปินส์กันหน่อย บอกเลยว่าน่าสนใจนะตอนนี้ก็มีรายงานมาแล้วนะครับว่าอิชิอิมี 11 ผู้เล่นตัวจริง ที่จะส่งลงเล่นในเกมเจอกับฟิลิปปินส์แล้ว รอดูแล้วกัน อันนี้จากการคาดการณ์ของผมนะครับ แล้วก็ไปสอบถามผู้สื่อข่าวที่เดินทางไปที่ภาคใต้จังหวัดสงขลานะครับ ได้เห็นการฝึกซ้อมต่างๆ ลองคาดการณ์กันหน่อยดีกว่า สนุกสนุกคุณผู้ชมก็ลองคาดการณ์กับต้องซุยกันได้ในใต้คอมเมนต์นี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องมาพูดคุยกันตลอดนะครับ ประตูเนี่ยปฏิวัติคำไหมยึดเป็นมือหนึ่งแน่นอน ฟอร์มของปฏิวัติช่วงหลังดีมากๆนะครับคุณผู้ชมแล้วเขาก็เป็นประตูที่อิชิไว้ใจมากที่สุด ยืนเป็นมือหนึ่งยาวๆ แผง back four เนี่ยคุณผู้ชม อันนี้ก็น่าสนใจ คือในเซตที่ผ่านมาเนี่ยอิชิก็เลือกมาประมาณนี้ครับนะเจอเวียดนาม ผมคิดว่าอิชิจะไม่ได้เปลี่ยนแผง back four อะไรมากครับคุณผู้ชม คู่เซนเตอร์ ผมมั่นใจเลยว่าโจนาธานเข็มดี น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่อง เพราะนี่คือนักเตะที่อิชิมักจะพูดถึงและชื่นชมบ่อยๆ และโจนาธานก็มี passion มีความกระหาย การฝึกซ้อมก็ทำได้ดี โจนาธานเข็มดีจะจับคู่กับเอเลียสดอลเลาะคือถ้าคู่นี้จับกันลงตัว แล้วสามารถที่จะสื่อสารกันได้ และทำให้เกมรับทีมชาติไทยแข็งแกร่งได้ ผมเชื่อว่าอิชิอิน่าจะใช้งานคู่นี้ยาวๆ คือเอเลียสกับโจนาธานเข็มดีนะครับ อาจจะยืนคู่กันเพราะว่าใหญ่ทั้งคู่ลูกกลางอากาศก็ได้ แต่จะต้องปรับจังหวะเรื่องของการสื่อสารคอยซ้อนอะไรกันใหม่หน่อย แต่อย่าลืมว่าเขาเพิ่งเคยเล่นด้วยกัน เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้คู่เซนเตอร์เนี่ยได้เป็นกำลังหลัก ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ผมว่าต้องจับยืนคู่กันตลอด แล้วเดี๋ยวมันจะปึกมากพอเข้าสู่เอเชียนคัพรอบคัดเลือกหรือบอลโลกรอบคัดเลือกในครั้งหน้า ผมว่าเอเลสกับโจนาธานโอเคเลย ซ้ายต้องให้เขาครับตอนนี้สัสลักไหประโคน เพราะว่าสัสลักฟอร์มดีมากกับบุรีรัมย์แล้วเขาเป็นแบ็กซ้ายที่ผลงานนะตอนนี้ก็ดีเบอร์ต้นๆของลีกพอเควินแหละ แต่เควินไม่ถูกเรียกติดเพราะอย่างที่ทราบนะครับว่าเควินอนาคตกับทีมชาติไทยเขาไม่แน่นอนเขาชอบถอนนะแต่ตอนนี้ก็ต้องให้สัสลักไหประโคน ช่วงหลังเกมรุกเกมรับไว้ใจได้เลย กับบุรีรัมย์ฟอร์มก็ดี ขวานิโคลัสมิเคลสันยืนอยู่แล้วนะครับนิโก้ยังไงต้องใช้ แล้วผมว่าเกมนี้จะให้เห็นนิโคลัสมิเคลสันได้เติมเกมบุกขึ้นไปเยอะมากขึ้น ตรงกลางเนี่ยน่าสนใจ ตรงกลางในเกมกับเวียดนามตอนนั้นเนี่ยอิชิอิแบ่งเป็น2เซต เซตแรกที่ลงไปคือวรชิตกับวิลเลียมเวเดเชอร์2เนี่ยเป็นวิรเทพกับอัครพงศ์ แต่ผมคิดว่าเกมนี้อิชิน่าจะจับวิรเทพเป็นตัวจริงแล้ว1คน ก็จะเป็นตัว holding คอยเคลื่อนเกม คอยเอาบอลจากหลังไปหน้าส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ย ผมอยากเห็นเวเดเชอร์เล่นต่อ เพราะผมรู้สึกว่าเวเดเชอร์กับอุทัยตอนเนี้ยเขาคือเบอร์8ที่ดีมากมีวิรเทพเป็นเบอร์6คอย ตั้งเกม ผมว่าเคลื่อนบอลเนี่ยใช้เวเดเชอร์ช่วงนี้ดีแล้วเขาจะเติมขึ้นไปทำประตูได้ตลอด เขามี choice เรื่องของการทำเกมบุกมากขึ้นผมก็เลยคิดว่าวิรเทพคู่เวเดเชอร์นี่จะเป็นกองกลางที่ดูแล้วน่าสนใจแล้ววัยรุ่นทั้งคู่ถ้าจับคู่กันได้เยอะก็ไปกันยาวๆเหมือนกันแล้วเวเดเชอร์ดีจริงกับอุทัย ซ้ายเอกนิษฐ์ปัญญาผมว่าออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแน่นอนจะบุ๊ก อีชิเรียกบุ๊กมาเพื่อให้มีเกมลงเล่นให้ความมั่นใจสำหรับเจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วเห็นได้ชัดว่าถึงแม้จะไม่ค่อยได้ลงกับอุระวะแต่การฝึกซ้อมมันเข้มข้น ยังไงเอกนิษฐ์ เขาก็แบบอยู่ในฟุตบอลที่มาตรฐานสูงกว่าในไทยลีกมาก็ใช้งานได้เลยครับคุณผู้ชม แต่อยากเห็นบุ๊ก มั่นใจมากขึ้นนะจากเกมทีมชาติคือมีโอกาสอาจจะต้องจบหรือสร้างสรรค์เกมให้ได้เยอะๆผมก็ เอกนิษฐ์ซ้ายไม่มีสุประโชคด้วยขยับเอกนิษฐ์ซ้ายเนี่ยโอเคขวาเนี่ยเป็นสุพนัทเหมือนตา สุพนัทเคยบอกนะเขาชอบเล่นแบบ false nine อะไรประมาณนี้แต่ผมว่า สุพนัท จะมีประโยชน์คือการเล่นเป็นปีกขวาแล้วแบบคอยพาตัวเองไปอยู่ในกรอบเขตโทษสุพนัทจะมีคุณภาพก็สุพนัทมิดฟิลด์ตัวรุกพี่เจชนาธิปบทบาทกับตามทีมผมว่าได้ลงเป็นตัวจริงชนาธิปก็จะได้เล่นกับน้องๆแล้วก็คอยเป็นพี่ใหญ่ในทีมปลุกใจแล้วระดับพี่เจฟอร์มตอนนี้กับ BG ก็ดีนะฟอร์มส่วนตัวนะแล้วก็ ผมว่าอีชิคงใช้งานพี่เจให้ไปอยู่ใกล้ปากประตูมากที่สุดในการสร้างสรรค์เกมรุกหน้าเป้าหัวสุประชัยใจเด็ดออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อน แน่นอนแล้วค่อยสลับปรเมศอาจวิไลอะไรลงมา สุประชัยใจเด็ดผมว่านี่คือทัวร์นาเมนต์คิงคัพที่สุประชัยจะได้พิสูจน์เต็มๆอีกหนึ่งครั้ง เป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยในตอนนี้พร้อมจะเป็นได้เต็มๆหรือยัง แล้วบวกกับช่วงที่ผ่านมาแพทริกอะไรลงมาก็ยิงประตูใช่ไหมแล้วมีตัวเลือกแบบปรเมศเพราะฉะนั้นถ้าสุประชัยได้โอกาสก่อนอาร์มก็ต้องแบบโชว์ให้เห็นว่าเฮ้ยเขาดีพอเป็นเบอร์หนึ่งยิงประตูอะไรให้ได้และอย่างเล่นที่จังหวัดสงขลาเล่นที่ภาคใต้เนี่ย ผมเชื่อว่าครอบครัวของอาร์มเองก็จะมาให้กำลังใจเต็มที่ผมว่าสุประชัยในทัวร์นาเมนต์คิงคัพก็น่าจับตามองอันนี้เป็น11ผู้เล่นตัวจริงที่ผมคาดว่าจะลงสนามคุณผู้ชมคิดเห็นเป็นผมไหมคอมเมนต์เข้ามากันได้อยากเปลี่ยนตำแหน่งไหนก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับมาแลกเปลี่ยนกันแต่ผมอยากเห็นชุดนี้นะแล้วค่อยส่งสำรองอย่างปรเมศอาจวิไลเจริญศักดิ์วงกร หรือวรชิตอะไรพวกนี้ลงมาอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเรื่องของ11ผู้เล่นตัวจริงทีมชาติไทยเจอกับฟิลิปปินส์ 2 ทุ่มวันที่ 11 ตุลาคม ทางไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดอย่าลืมติดตามรับชมนะครับจากนั้นขยับไปดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทย U23 กันหน่อยภายใต้การคุมทัพของนิชิกายะตอนนี้กำลังฝึกซ้อมอย่างเข้มข้น เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมก่อนจะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์หลายทัวร์นาเมนต์ในช่วงปีหน้าก็เรียกมาฝึกซ้อมกัน2ชุดในการฝึกซ้อมล่าสุดเนี่ยมีเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับ จากสมาคมกีฬาฟุตบอลเข้าไปพูดคุยให้กำลังใจนิชิกายะให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทย U23 การฝึกซ้อมของนิชิกายะนี่คือซ้อมเช้าเย็นนะครับ เพื่อให้เป็นแนวทางเดียวกับทีมชาติไทยชุดใหญ่ ถือว่าเข้มข้นและผมก็เห็นด้วยเป็นเรื่องดีนี่คือสิ่งที่ผมต้องการกับฟุตบอลไทยชุดเยาวชนคือไม่มีทัวร์นาเมนต์ก็ตั้งโค้ชและถึงจะไม่มีทัวร์นาเมนต์ในช่วง FIFA Day ก็ควรเรียกตัวมาเก็บตัวฝึกซ้อมอุ่นเครื่องนี่คือสิ่งที่ถูกต้องและเราจะพร้อมมากขึ้นก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์สำหรับทีมชาติไทยชุดเยาวชนตอนนี้ทั้ง U17 U23 U20 เดินหน้ากันไปในทางที่ดีมากขอบคุณที่แบบเห็นความสำคัญกับฟุตบอลเยาวชนนะครับก็เดี๋ยวรอดูสำหรับ U23 ในการคุมทีมของนิชิกายะน่าติดตามนะครับแล้วก็คลิปนี้ปิดท้ายกันที่เรื่องราวของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 18 ทีมสุดท้ายวันนี้มีโปรแกรมให้ดูเยอะนะครับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่น มีให้ดูเยอะติดตามได้ผ่านทาง YouTube BG Sport เกมในวันนี้ผมจะไปบรรยายคู่ 5 ทุ่มบาเรนนะครับจะเปิดบ้านเจอกับ อินโดนีเซียตอนนี้เนี่ยโอ้โหเขากำลังพังงาดครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย2นัดเจอซาอุกับออสเตรเลียไม่แพ้ใคร กำลังผลงานดีมากๆและออสเตรเลียเขาไปเสริม กองหลังที่เพิ่งเจอแมนยูในยูโรป้ามาอีกจากลีกดัส แล้วก็คือ 11 ผู้เล่นตัวจริงของอินโดนีเซียตอนนี้สามารถจัดผู้เล่น ที่มาจากยุโรปได้ทั้ง 11 คนน่ะประตูกองหลังกองกลางกองหน้าคือปึกมากนะครับล่าสุดเนี่ยบาเรนนะฮะเปิดใจก่อนเจออินโดนีเซียเป็นดากันทารยิตโค้ชอดีตเฮดโค้ชเมืองทองเขายอมรับว่าอินโดนีเซียเนี่ยเป็นทีมที่บาเรนเจอไม่ง่ายเพราะเป็นทีมที่เกมรับดีและจังหวะสวนกลับอันตรายมากนี่คือสิ่งที่บาเรนต้องระวังแต่เขามั่นใจว่าบาเรนจะชนะอินโดนีเซียได้ขณะที่ทางฝั่งอินโดเกมนี้พวกเขามองถึงแต้มก่อนแล้วหวังถึงที่จะชนะให้ได้ด้วยนะเพราะบาเรนกับจีนคู่ต่อสู้ใน FIFA Day หนเนี่ยของอินโดอ่ะ พวกเขาคาดหวังที่จะ4หรือ6แต้มเลยนะเพราะตอนนี้คืออินโดมั่นใจว่าอยากจะไปบอลโลกแล้วอะเพราะเขาจัดเต็มเรื่องของตัวที่มาจากยุโรปเยอะเดี๋ยวรอดูเพราะว่าเป็นแมตช์พิสูจน์ว่าอินโดจะไปได้ไกลแค่ไหนในบอลโลกรอบคัดเลือกหนนี้เพราะเจอคู่ต่อสู้ที่ไม่หนักเท่าซาอุกับออสเตรเลียเจอบาเรนจีนถ้าได้4แต้มเนี่ยลุ้นมัน หรือถ้า 6 แต้มเนี่ยโหโหดอะแต่ถ้าเกิดได้ 2 แต้มหรือ 1 แต้มเนี่ย ผมว่าก็ลุ้นยาก ก็เดี๋ยวรอดู YouTube BG Sport ถ่ายทอดสด ผมบรรยายครับคู่นี้ติดตามรับชมกันนะครับอ่ะคลิปนี้เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชม ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกัน เช่นเคยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ